แม่เบิ่งอีสากกับบักข้าวเจ้าขอเข้า แต่ว่าอีสากน่ะเป็นผู้เปิดประตูเลยเปิดบ่ได้ บักข้าวเจ้านั่งถ่า แม่สิใจร้ายปานนั้นติ มาดู แม่เดินมาดูหลานๆ เจ้านี่ อีสากเปิดบ่เป็น คันเป็นข้าวเจ้าเปิด ข้าวเจ้าเปิดได้แล้ว แต่บักข้าวเจ้านั่งเฝ้าซื่อ เห็นบ่ประตูแง้มหน่อยนึง
อีสากเฮ็ดหยัง
อีสากอยากเข้า
อยู่ข้างนอกนั่นแหละ
โอ้ ใจร้าย ใจร้าย เบิดสภาพ ยายง เออ ข้าวเจ้าเปิดได้แล้วเนี่ย แต่ข้าวเจ้าไม่เปิด ข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียวมาเปิดว่า ได้ไหม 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 ถ้ามีตัวหนึ่งเปิดให้ปุ๊บ มันจะวิ่งเข้าบ้านหมดเลย ได้ไหม ได้ไหม เหนียว เหนียว ยายจงข้างนอก ถ้าเหนียวทำได้นะ ตัวอื่น ถ้าเหนียววิ่งเข้ามาปุ๊บ ทุกตัวก็จะวิ่งเข้ามาได้หมดเลย แต่ว่ามีรอยอยู่นิดนึง เห็นปะ ให้กำลังใจน้องๆ ด้วยนะครับ ได้ไหม ได้ไม่ได้ ข้าวเหนียว เก่งส่งกำลังใจให้ลูก เข้ามา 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 ถ้าผมเดินไปเปิดให้ ผมก็จะโดนด่า อันนี้ให้น้องเขาพยายามเอง นี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ เห็นไหมรูนี่ตรงนี้ นี่ เออ นี่ข้าวเหนียวเอาจมูกงัดเลย นั่นแหละ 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 เหนียว เอางัดเข้ามา งัดเข้ามา จะแม่นมึงโง่เนาะ งัดเข้ามา นิดเดียวเอง นิดเดียว นิดเดียว เออ นั่นแหละ งัดเข้ามา นิดเดียว งัดเข้ามานั่นน่ะ นิดเดียว ส่งกำลังใจให้พ่อลูกสองตัวนี้ นิดเดียว งัดเข้ามา งัดเข้ามาลูก งัดเข้ามา นิดเดียว มันมีรูอยู่เห็นไหมน่ะ เข้ามา งัดเข้ามาเลย แล้วสาดโลด ซอยกัน มา ยายไม่ว่าหรอก ยายไม่ว่าหรอก ยายจะไปกล้าว่าได้ไง มันร้อนก็ขอเข้ามาก็แค่นั้น ยายจะไปใจร้ายใจดำได้ยังไง เออ นี่ข้าวเหนียวนะเนี่ย เข้ามา เข้ามา จะมานั่งมองหน้าทำไมเรา เข้ามา มันร้อน ยายบ่ต้องมาว่ามันบ่ร้อน มันร้อนซุมื้อล่ะ เข้ามาสิ สองพ่อลูกเนี่ย อีหยังวะ สูคือโง่แท้ เกิดเป็นหมาไซบีเรียน ปกติสูฉลาดกว่านี้เด้ หลังคาบ้านนี่ปีนดีว่าซั่น เป็นบักข้าวเจ้า บักข้าวเจ้ามันเปิดได้เด้นี่นะ เข้ามานี่ ตรงนี้นี่ เห็นปะนี่ นี่ นี่ อย่า บักข้าวเหนียวสิเกิด ยายสิคุมกำเนิดได้บัดเทื่อนี้นะ อยากเข้าใช่ไหม อยากเข้าใช่ไหม อยากเข้าก็เข้ามา เข้ามา
เข้าไปเฮ็ดหยัง
เข้าห้องแอร์
ห้องแอร์ยังไงสิกินข้าวล่ะ
กินข้าวจังใด เข้ามา เข้ามาเถอะ แต่เข้าได้ยังไง มันมีรูนิดเดียวเอง เหนียวเข้าไม่ได้หรอก มันมีรูนิดเดียว โอ้ เออ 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 อึบ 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 เอ้ย ยายดันไว้ เออ บอกแล้ว
เฮ้ย อ้าย อ้าย เข้าได้วะ อ้าย แล่นไปแล้ว แล่นเข้าห้องแอร์กันเด้อ ไปกันเด้อยายจ๋า ข้าเจ้าสู้ข่อยได้ เปิดแอร์ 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 ตัด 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 เปิดแอร์ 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 ตัด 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 เปิดแอร์ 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 ตัด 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 เอ้า ยายทำไมไม่มาเปิดแอร์วะ
ไปตามยายเปิดแอร์
ยาย ยายเปิดแอร์ให้ได้เร็ว ยายเปิดแอร์ให้หน่อยได้ไหม ในบ้านร้อนมากเลย เปิดแอร์ให้หน่อยได้ไหม
ขอ ขอ
โอ้ เข้าไปในบ้านก็ร้อน อยู่ข้างนอกเหมือนเดิมดีกว่า
สมน้ำหน้า ไม่ได้เข้าเลย สรุปไม่มีแอร์นะครับทุกคน วันนี้ยายใจร้ายมากๆ โอ้ ไม่มีแอร์ก็จะเข้าอยู่ดี จำได้ว่าห้องนี้มันเย็น จำได้ว่าห้องนี้มันเย็น ไหนดูสิ เย็นไหม เดินมาทะเลาะกับพ่อต่อ ไม่เย็นว่ะ สงสัยต้องเดินออก หยิ่งแค้วใส่กันอยู่นะ